พี่ว่าร้านอาหารลำบากไปทุกทุกร้านนะในในโลกเนาะในประเทศไทยก็เลยทำให้แบบรายได้คือแบบบางวันไม่ได้เลยได้ศูนย์บาทความลำบากพี่ว่าก็ยังมีคนอื่นลำบากมากกว่าเรานะถ้าเรายังมีโอกาสที่เรายังมีมือมีเท้าทำงานได้มันยังก็มีคนลำบากกว่าเราเยอะ เราก็คิดถึงคนที่เขาไม่มีแรงที่จะทำงานได้อย่างเช่นแบบคนคนเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราเคยไปเห็นคนที่เขา เดินไม่ได้เลยเนี่ยแล้วเขาต้องเลี้ยงดูครอบครัวอีกหลายชีวิตเคยได้ยินว่าเหมือนจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ กินเหลือหกสิบบาทไหมเก็บสี่สิบให้เขาไหมก็กินให้มันน้อยลง หรือประหยัดมากขึ้น ก็อย่างเช่นเรากินกาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย มันก็เปลี่ยนมาชงเองดีกว่าไหมอย่างเงี้ยเราก็เก็บเงินตรงนั้นสะสมไปเรื่อยๆเรามีเยอะเราก็ให้เยอะเรามีน้อยก็ให้น้อยชวนหลานให้หลานให้คนละยี่สิบ ทำไมเราท้อๆแล้วเราอยากจะไปทำบุญ เพราะพอเราทำบุญเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีแบบจิตใจ สดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีแรง การให้ไม่มีวันจบนะพี่ว่าทำแล้วมันได้ดับเบิลหลายเท่าอะ